อ่าสวัสดีครับผมในช่องพลายทองเงินนะครับผม วันนี้ก็แวะมาเยี่ยม พลายออมสินนะครับผม มาชมความหล่อครับของ พลายออมสินแล้วก็พลายทองเงินนะครับ ของควานเหลิมนะครับ วันนี้ นี่ก็จะพาชมความหล่อของ พลายออมสินนะครับ นี่ควานไม่อยู่นะครับ ผมก็ไม่แอบถ่ายให้ซีได้ชมกันนะครับ เอาเร็วอีกครับหน่อยเดี๋ยว ครับ เชียร์หน่อยเร็วดีครับหน่อย ดูครับถ้ามีควานก็แบบนี้นะครับช้างครับ ยกงาใส่ครับผม ผมไม่ไว้ใจนะครับ ว่าไม่ใช่ควานแล้วก็จะแอบถ่ายให้ซีดูนะครับ นี่ก็เป็นพ่อพันธุ์หนึ่งเหมือนกันนะครับ เป็นพ่อของ ทางอุ้มบุญนะครับผม ก็เป็นอาหารยาง เลือดลอยนะครับผม บรรยากาศนะครับ ตอนเช้าๆครับผมประมาณ เก้าโมงสิบโมงครับผมที่โครงการโคตรอาณาจักรนะครับผม โอ้ยอุ่นท้วนสมบูรณ์นี้มากนะครับผม นี้นะครับมีโอกาสก็เลยมาถ่ายให้ เอฟ ซี ได้ชมกันนะครับ ดูครับทำใส่เราครับ ความใช่ควานก็ธรรมดาครับของช้างครับผม แล้วก็ไม่ไว้ใจครับแล้วก็อยู่ไกลๆครับแอบถ่ายนะครับผม ก็จะเป็น พ่อพันธุ์ด้วยนะครับผม โอ้มีการโยน หัวรถใส่เราอีกนะครับผม ดูครับดู ทำตาใส่นะครับ การโยนหัวรุดใส่นะครับผม ก็จะระเวนะครับผม ว่ามันใช่ควานเนาะก็ธรรมดา ของช้างครับผม ถ้ามีควานก็ ไม่ต้องเข้าไปใกล้นะครับผม อันตรายนะครับผม โอ้เห็นไก่ครับผม ไล่ไก่ครับ ดูครับให้ดูครับยกขาใส่เราอีกครับ ขาครับ ไอ้หนุ่มรูปงามนะครับพลายออมสินนะครับ ครับ โอ้ดินใส่เราอีก ดินโชว์ เอฟ ซี นะครับผม อันนี้ก็ โดยการดูแลของควานเรือนะครับสองเชือกนะครับผม แกก็มีช้างของแกชื่อว่าพลายทองเงินนะครับ นี่ก็ดูแลอีกเชือกหนึ่งเป็นพลายออมสินนะครับผม แล้วก็จะอยู่ใกล้ๆครับอยู่ไกลๆเพราะว่า เขาจะทำใส่เราครับ ว่ามีควานนะครับ ไม่รู้ควานไปไหนนะครับ ถามหาควานก็ไม่รู้ว่าไปไหน ก็เลยมาแอบถ่ายให้ซีได้ชมกันนะครับ ว่าปฏิกิริยาของช้างเมื่อไม่มี เจ้าของอยู่จะเป็นยังไงนะครับ ดูครับโอ้โห เราดูดูนะครับเราต้องถอยก่อนนะครับผม ครับหูกลางใส่เราเลย โอ้โหโยนดินใส่อีกนะครับผม เดี๋ยวเราจะพา ดูช้างอีกเชือกหนึ่งครับของควานลืมที่เลี้ยงนะครับผม เพราะทีนี้ก็จะเป็นพลายทองเงินนะครับเป็นช้างของแกเองนะครับผม ก็จะมัดอยู่ ห่างกันประมาณ ห้าสิบเมตรครับผม ดูครับ เราเดินมาคราวนี้ก็เดิน เดินตามเรามาครับดูครับ หูกลางครับทำสายหลีครับ ดูครับ ความใช้ควานก็จะเป็นอย่างนี้แหละครับ ควานเรือไม่ธรรมดานะครับแกก็เคย เลี้ยงพลายบัวบานด้วยนะครับผม ตอนนั้นครับ อันนี้ก็จะเป็น พลายทองเงินนะครับผมของ ควานเหลือมนะครับผม เป็นช้างของแกเองนะครับผม โอ้จะ ออกกำลังกายครับโดยการเต้นนะครับโยกหัวนะครับ เต้นระบำทั้งวันนะครับ เดี๋ยวเราจะโยนอาหารให้เขากินนะครับผม นี่ก็ รูปงามเหมือนกันนะครับ งายาวนะครับผม สวยเพี้ยวเหมือนกันนะครับผม พลายทองเงิน แต่ไม่ใช่พลายทองเงินของ ผมนะครับผม คนละเชือกกันนะครับผม เป็นของ ควานลืมนะครับผม เชือกนี้ก็ผมก็เคยเห็น แต่เล็กๆดูนะครับผม ก็ไม่รูปหล่อขนาดนี้ครับพอโตมาก็ รูปหล่อมากเลยนะครับ ก็ เคยได้ไปเฮงานด้วยกันอยู่นะครับผม แต่ว่าไม่ค่อยบ่อยนะครับผม นี่ก็ ถ่ายให้ชมเป็น บริเวณโดยรอบนะครับผม บ้าน รอบบ้านของควานเหลือมนะครับผม นี่ก็จะมีเชือกหนึ่งครับผมอยู่ใกล้กันครับ ไม่รู้ชื่ออะไรครับผมเนี่ย นู่นครับอยู่ไกลๆนู่นครับ เราก็ไม่กล้าเข้าไปใกล้นะครับผม นู่นครับพอ จะบังเสาอยู่เหมือนกันครับช้างครับบังต้น บังต้นไม้อยู่นะครับ ไม้ที่ตายแล้วนะครับผมไม่รู้ชื่ออะไรนะครับผม ก็จะเป็นช้างในโครงการเหมือนกันนะครับผม ก็แบ่งเป็นล็อกเป็นล็อกครับนู่นนู่นอีกเชือกหนึ่งครับผม นู่นครับตัวเมียนะครับช้างพังนะครับผม โอ้โยนขับรถไปก็ กินไปเต้นไปนะครับผม ดูครับดูพลายนำโชคทำอะไรครับนู่นครับโอ้โหครับ นู่นพลายทำโชคนำโชคโอ้พลายอมสินทำอะไรครับขอโทษครับผม พลายอมสินทำอะไรครับนู่นครับเล่นครับ พลายออมสินก็กำลังเล่นอยู่นะครับ พอเห็นเราไปก็หยุดเล่นเลยนะครับผม นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ให้ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผม ได้รับชมกันเพียงแค่นี้ก่อนนะครับผม อย่าลืมฝากกดแชร์กดไลค์ครับกด Subscribe กดกระดิ่งนะครับผม ในช่องพลายทองเงินของเราครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับขอบคุณครับสวัสดีครับผม